ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงไม่อาจรู้ได้ว่าเหตุใดหลงซวงลู่จึงปรากฏตัวในดินแดนจิตวิญญาณที่สำคัญตรงนี้เป็นอาณาบริเวณในพื้นที่ส่วนลึก คิดว่าไม่มีปัญหา นางมีความแข็งแกร่งกว่าชายชุดดำทั้งสอง ต้นไม้จิตวิญญาณกล่าวพลางหัวเราะ เจ้าต้นไม้นำข้าออกไป เซี่ยเฉียวหยานพยักหน้าพลางกล่าว ต้นไม้จิตวิญญาณนำเซี่ยเฉียวหยานออกจากโลกทะเลเทพอย่างฉับพลันหลังจากนั้นเซี่ยเฉียวหยานจึงได้ตรงเข้าไปยังการต่อสู้ระหว่างหลงซวงลู่และชายชุดดำทั้งสอง เมื่อหลงซวงลู่ได้ค้นพบเซี่ยเฉียวหยานปรากฏตัวนางก็ต้องตกใจพร้อมกับตื่นตัวคอยระวังเพราะคิดว่าเซี่ยเฉียวหยานเป็นพวกพ้องของชายชุดดำแต่เมื่อได้เห็นเซี่ยเฉียวหยานเปิดฉากโจมตีไปยังชายชุดดำนางจึงมีความผ่อนคลายอย่างยิ่ง หลังจากนั้นหลงซวงลู่และเซี่ยเฉียวเหี่ยวหานได้สื่อสารกันผ่านกระแสจิตก่อนจะร่วมมือกันจัดการฝ่ายศัตรูจนสามารถดับสังหารชายชุดดำทั้งสองได้อย่างรวดเร็วในขณะนี้เฉินเซี่ยงได้ออกมาจากโลกทะเลเทพของต้นไม้จิตวิญญาณแล้วเช่นกัน ซวงลู่ท่านมาที่นี่ได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามด้วยรอยยิ้มหมู่บ้านร้อยบุปผายังเป็นปกติดีใช่ไหม หมู่บ้านร้อยบุปผาเรียบร้อยดี หลงซวงหลู่เข้าใจได้ทันทีว่าเฉินเซี่ยงได้ให้หญิงสาวแปลกหน้าเข้าช่วยเหลือตัวนาง ดังนั้นนางจึงยิ้มขึ้นก่อนจะกล่าวถามว่าพี่สาวท่านนี้เป็นใครหรือ อย่าบอกนะว่าเป็นภรรยาคนใหม่ของเจ้า นางใช่แล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวตอบพลางกระแอมเบาๆไม่ใช่ เซี่ยเฉียวหยานกล่าวค้านอย่างเร่งรีบนางกังวลว่าหลงซวงหลู่จะคิดไปเลยเถิด จากการผนึกกำลังกันเมื่อครู่ก่อนทำให้หลงซวงหลู่ตระหนักดีว่าเซี่ยเฉียวหยานมีความแข็งแกร่งอย่างยิ่งเทียบกับเฉินเซี่ยงแล้วยังเหนือชั้นกว่าหลายขุมแต่ถึงกระนั้นหลงซวงลู่ก็หาได้แปลกใจในเรื่องที่เฉินเซี่ยงสนิทสนมกับหญิงสาวสาวที่แข็งแกร่งเช่นนี้ พวกท่านรีบเข้ามาข้างในก่อนข้างนอกยังถือว่าอันตรายนัก ต้นไม้จิตวิญญาณกล่าวการต่อสู้ของพวกท่านรุนแรงและมีเสียงดังพวกเราต้องรีบไปจากที่นี่ เฉินเซี่ยงและหญิงงามทั้งสองไม่รอช้าทั้งหมดเร่งรีบเข้าสู่โลกทะเลเทพของต้นไม้จิตวิญญาณทันที เมื่อเซี่ยเฉียวหยานกับหลงซวงลู่ได้แนะนำตัวซึ่งกันและกันหลงซวงลู่จึงกล่าวด้วยความประหลาดใจขึ้นว่าเซี่ยเฉียวหยานปรมาจารย์หญิงผู้เป็นอันดับเทพเม็ดยาดินแดนทั้งแปดผู้เชี่ยวชาญหญิงเพียงหนึ่งเดียวในฝ่ายโอสถไร้จำกัดแห่งนิกายหุบเขาเทพไร้จำกัด หลงซวงลู่รู้ดีว่าเฉินเซี่ยงมีวิธีแห่งการปรุงยาที่ล้ำเลิศหากว่าเฉินเซี่ยงกับเซี่ยเฉียวหยานจะสนิทสนมและออกเดินทางมาด้วยกันก็คงไม่น่าแปลกใจเท่าไรนัก ในครั้งอดีตหลงซวงลู่ได้ออกตามหาผู้เชี่ยวชาญในวิธีการปรุงยาไปทั่วทุกหย่อมย่านเพื่อช่วยขับถอนพิษให้กับพ่อของนางทำให้นางได้รับรู้เรื่องราวของอันดับเทพเม็ดยาแห่งดินแดนทั้งแปด ตอนนี้ข้าไม่ใช่คนของนิกายหุบเขาเทพไร้จำกัด เซี่ยเฉียวหยานกล่าวเมื่อพูดถึงเรื่องนี้นางถึงกับต้องถอนหายใจยาวออกมา จากนั้นเฉินเซี่ยงจึงเริ่มอธิบายเหตุการณ์ที่เซี่ยเฉียวหยานถูกจับตัว พี่สาวเฉียวหยานท่านสมควรเข้าร่วมหมู่บ้านร้อยบุปผาพวกเราหญิงสาวล้วนรักใคร่กลมเกลียวกัน หลงซวงลู่กล่าวยิ้มยิ้มพร้อมกระชับมืองามของเซี่ยเฉียวหยาน หมู่บ้านร้อยบุปผา เซี่ยเฉียวหยานงงงันก่อนจะหันไปมองหน้าเฉินเซี่ยง เจ้ายังไม่บอกเรื่องนี้กับนาง หลงซวงลู่ค่อนข้างประหลาดใจสรุปว่านางไม่ใช่ภรรยาของเจ้าจริงๆหรือนี่ ข้าพูดไปแล้วว่าไม่ใช่ เซี่ยเฉียวหยานกล่าวขึ้นด้วยความเขินอายสีหน้าแดงระเรื่อ หลงซวงลู่หยิกเนื้อของเฉินเซี่ยงอย่างฉับพลันไม่นึกเลยว่าเจ้าจะกล้าโกหกข้า เฉินเซี่ยงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดซอโซ่วาแหวนงองูลู่ท่านได้เรียนรู้สิ่งแย่ๆมาจากหญิงสาวเพี้ยนๆในหมู่บ้านร้อยบุปผามามากขนาดไหนกัน ไม่นึกเลยว่าท่านรู้วิธีหยิกข้าแบบนี้ หลงซวงลู่เริ่มอธิบายกับเซี่ยเฉียวหยานถึงเรื่องหมู่บ้านร้อยบุปผาเมื่อได้รับรู้เซี่ยเฉียวหยานก็ค่อนข้างสนใจไม่น้อยแต่นางต้องการเดินทางไปที่หมู่บ้านร้อยบุปผาเพื่อตัดสินใจอีกครั้ง จริงสิซวงลู่ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ การเข้ามาที่นี่เพียงลำพังถือเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งเมื่อครู่ก่อนเฉินเซี่ยงได้สอบถามไปแล้วแต่เขายังไม่ได้คำตอบจากหลงซวงลู่ ข้ามาตามหาเสวียหญิงนางควบแน่นมุกแกนเต่าขึ้นมาได้เพียงไม่นานแต่กลับออกเดินทางโดยไม่บอกกล่าวกับใครองค์สนมเหลียนได้เสี่ยงทายด้วยทักษะธรรมในชะตาสวรรค์จนรับรู้ตำแหน่งของนางข้าจึงเดินทางมายังที่นี่ หลงซวงลู่กล่าวแน่นอนว่านางแข็งแกร่งกว่าใครในหมู่บ้านร้อยบุปผาจึงรับอาสาเข้ามาจัดการเรื่องนี้ เมื่อได้ยินเซี่ยเฉียวหยานถึงกับแสดงอาการประหลาดใจเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าในหมู่บ้านร้อยบุปผามีหญิงสาวเชื้อสายตระกูลเทพตมตะเพราะนางรู้ดีว่าตระกูลเทพตมตะสามารถอย่างถึงทักษะทำนายชะตาสวรรค์ เสวียหญิงเป็นหญิงสาวของหมู่บ้านร้อยบุปผาอย่างนั้นหรือ อยู่ในขอบเขตแกนเต๋าแต่กลับเข้ามาที่นี่เพียงลำพังถือเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างยิ่ง เซี่ยเฉียวหยานกล่าว อันที่จริงข้าเพิ่งได้พบนางเฉินเซี่ยงขมวดคิ้วกล่าวเนื่องจากเสวียหญิงเป็นองค์หญิงหงเพลิงจึงทำให้เขามั่นใจว่าวิหกเพลิงที่พบเห็นก่อนหน้านี้ก็คือเสวียหญิง ว่าไงนะแล้วทำไมเจ้าถึงไม่อยู่กับนาง เซี่ยเฉียวหยานกล่าวตำหนิพร้อมกับจ้องเขม็งไปที่เฉินเซี่ยง ไม่ใช่อย่างนั้นตอนนั้นข้ายังไม่แน่ใจว่าเป็นนางจริงหรือไม่ เฉินเซี่ยงถอนหายใจตอนนั้นเสวียหญิงอยู่ในร่างวิหกเพลิงข้าก็เลยไม่สามารถยืนยันอะไรได้เพราะข้าคิดว่านางกำลังอยู่ที่หมู่บ้านร้อยบุปผา วิหกเพลิง เซี่ยเฉียวหยานอุทานขึ้นพลางเบิกตาโตตอนที่ข้าเข้าไปยังส่วนลึกก็ได้พบเห็นวิหกเพลิงแท้จริงแล้วเป็น เสวียหญิง เฉินเซี่ยงพยักหน้าเป็นความผิดของข้าเองที่ไม่รอบคอบในตอนนั้นข้ากำลังจะเข้าไปสอบถามกับนางแต่นางกลับบินจากไปด้วยความเร็วสูงเนื่องจากมีกลุ่มคนกำลังไล่ล่านาง เซี่ยเฉียวหยานค่อนข้างประหลาดใจเพราะหมู่บ้านร้อยบุปผาไม่เพียงแต่จะมีมังกรเท่านั้นแต่ยังมีวิหกเพลิงด้วยในยามนี้นางค่อนข้างอยากรู้เห็นแล้วว่าหญิงสาวคนอื่นๆในหมู่บ้านร้อยบุปผาจะเป็นแบบไหน ไม่ต้องกังวลเกินไปนักเนื่องจากตอนนี้นางมีความแข็งแกร่งมาก แต่ข้าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร เฉินเซี่ยงกล่าวเจ้าต้นไม้ไม่เห็นเจ้าพูดอะไรเกี่ยวกับวิหกเพลิงบ้างเลย ข้าไม่มีสิ่งใดที่จะพูดเกี่ยวกับนางมากนัก นางเป็นอสูรแห่งเต๋าสวรรค์และเป็นจักรพรรดิแห่งหมู่วิหกแน่นอนว่านางย่อมแข็งแกร่งมาก หากว่าเทียบความแข็งแกร่งกับวิหกเพลิงตนก่อนที่ได้หายสาบสูญไปคิดว่าวิหกเพลิงตนนี้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าต้นไม้จิตวิญญาณกล่าวตัวท่านไร้กาจไม่เบาท่านสนิทสนมกับหญิงสาวตั้งมากมายอีกทั้งยังเป็นอสูรแห่งเต๋าสวรรค์ เจ้าต้นไม้ช่วยข้าค้นหาตำแหน่งของวิหกเพลิงตนนั้น เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น เข้าใจแล้วแต่หากว่านางผันกายเป็นมนุษย์ ข้าจะไม่สามารถค้นพบ ต้นไม้จิตวิญญาณกล่าวท่านต้องส่งภาพรูปลักษณ์มนุษย์ของนางมาให้ข้า เฉินเซี่ยงส่งผ่านภาพของเสวียหญิงในทันทีมันเป็นรูปหญิงสาวผมคู่เปียที่กำลังยิ้มอย่างสดใส ฉับพลันต้นไม้จิตวิญญาณค้นพบได้อย่างรวดเร็วตอนนี้นางปลอดภัยนางอยู่ที่ผืนป่าในภูเขาลูกหนึ่งข้าจะพาพวกท่านไปที่นั่นเดี๋ยวนี้ ดีเจ้าต้องรีบหน่อยแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวเมื่อได้รับรู้ว่าวิหกเพลิงตนนั้นเป็นเสวียหญิงก็ทำให้เขารู้สึกกังวลมากขึ้น เฉินเซี่ยงท่านอาจารย์ของเจ้าบอกกับข้าว่าเจ้ามักจะสร้างความวุ่นวายไปทั่วล่าเป็นเรื่องจริงสินะ หลงซวงลู่กล่าวถามขึ้นเมื่ออยู่ในหมู่บ้านร้อยบุปผานางมักจะได้ยินวีรกรรมต่างๆของเฉินเซี่ยงอยู่บ่อยๆทำให้นางมีความคาดหวังว่าจะได้ออกท่องพิภพไปกับเฉินเซี่ยงบ้าง ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจข้าเคยบอกกับท่านไปแล้วไม่ใช่หรือ ว่าข้าเป็นคนที่ชอบพัวพันกับปัญหา เฉินเซี่ยงหัวเราะตอนนี้ข้าสร้างความบาดหมางกับนิกายหุบเขาเทพไร้จำกัดตระกูลเทพตมตะในยุคปฐมกาลแห่งความโกลาหลก็กำลังเพ่งเล็งมาที่ข้าเช่นกัน แบบนี้เจ้าจะไม่ตกอยู่ในอันตรายหรอกหรือ หลังจากกล่าวถามไปหลงซวงลู่จึงหัวเราะขึ้นข้าลืมไปเลยว่าเจ้าอยู่ในเมืองของสามเฉียนจวงมหาอำนาจครั้งก่อนที่เจ้ากลับไปยังหมู่บ้านร้อยบุปผาเจ้าได้บอกถึงเรื่องนี้ เมื่ออยู่ในเมืองสามเหรียญเทวาเขาจะมีความปลอดภัยมากแต่บางครั้งเขาก็ออกมาข้างนอกอย่างเช่นตอนนี้เซี่ยเฉียวหยานกล่าว เฉินเซี่ยงยิ้มพลางลูบสัมผัสหน้างามของเซี่ยเฉียวหยาน หลงซวงลู่สามารถสังเกตเห็นบางอย่างได้จากสีหน้าของเซี่ยเฉียวหยานที่กำลังแสดงออกมา หงชิงกับเซียงหยินอยู่ไหน เจ้าคงไม่ใช้พวกนางไปทำนู่นทำนี่หรอกนะ หลงซวงลู่กล่าวถาม แน่นอนว่าไม่พวกนางอยู่อย่างสุขสบาย เฉินเซี่ยงค่อนข้างเป็นกังวลว่าหมู่บ้านร้อยบุปผาจะพรากตัวสาวใช้ผู้เลอโฉมทั้งสองไปจากเขา พวกเรามาถึงแล้ว ต้นไม้จิตวิญญาณกล่าวขึ้นนอกเหนือจากวิหกเพลิงแล้วยังมีคนอื่นอีก ต้นไม้จิตวิญญาณยังไม่ปล่อยให้เฉินเซี่ยงออกจากโลกทะเลเทพเนื่องจากสัมผัสได้ถึงความอันตรายเพียงแค่ฟังจากน้ำเสียงของต้นไม้จิตวิญญาณเฉินเซี่ยงก็รับรู้ถึงสถานการณ์ที่อันตรายได้เช่นกัน เสวียหญิงเป็นอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงถามขึ้นแล้วที่นี่มีสิ่งใดอยู่กันแน่ มีอยู่สองข้าไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่มันเป็นสิ่งที่ข้ามองไม่เห็นแต่ข้าสามารถสัมผัสถึงพวกมันได้ดูเหมือนวิหกเพลิงจะสัมผัสถึงพวกมันได้เช่นกัน สังเกตได้จากท่าทีที่ค่อนข้างสงบนิ่งของนาง เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นงั้นหรือ เฉินเซี่ยงอุทานด้วยความตกใจแน่นอนว่ามีเพียงเผ่าพันธุ์ปีศาจเท่านั้นที่มีความสามารถเช่นนี้ให้ข้าออกไป เนื่องจากเผ่าพันธุ์ปีศาจวิญญาณไม่ใช่ศัตรูที่จะสามารถจัดการได้ง่ายๆจึงทำให้เฉินเซี่ยงค่อนข้างเป็นกังวลอย่างยิ่งทางด้านต้นไม้จิตวิญญาณให้เฉินเซี่ยงออกมาด้านนอกอย่างไม่เต็มใจนักเพราะตระหนักดีว่ามันอันตรายเกินไปสำหรับเฉินเซี่ยงแม้กระทั่งหลงซวงลู่และเซี่ยเฉียวหยานก็ยังถือว่าอันตรายเช่นกัน พวกท่านเข้าสู่แหวนมิติก่อนเมื่อข้าต้องการความช่วยเหลือให้พวกท่านรีบออกมา เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังเห็นเช่นนั้นเซี่ยเฉียวหยานและหลงซวงลู่จึงปฏิบัติตามโดยไม่คิดซักถาม นี่เป็นครั้งแรกที่เซี่ยเฉียวหยานได้เข้าสู่พระราชวังหยกซึ่งตัวนางรู้อยู่แล้วว่าข้างในนั้นมีฉู่วงชิงและหยางเซียงหยินอาศัยอยู่ เฉินเซี่ยงขับเคลื่อนอำนาจพลังผกผันซ่อนอำพรางตนให้ล่องหนหลังจากนั้นจึงออกจากโลกทะเลเทพของต้นไม้จิตวิญญาณ เมื่อมาถึงด้านนอกเฉินเซี่ยงจึงเปิดใช้งานเนตรแก่นวิถีทำให้เขาได้พบเห็นเงาร่างสีแดงและหากว่าตอนนี้เขาไม่ระวังตัวก็อาจจะถูกค้นพบโดยปีศาจวิญญาณทั้งสองตนนั้น เสวียหญิงแต่งกายด้วยชุดสีขาวพร้อมคู่ผมเปียแขวนและหน้าอกใบหน้างดงามนั้นเต็มไปด้วยความเยือกเย็นอย่างไรก็ตามดวงตาคมโตนั้นกำลังส่องประกายแสงแห่งความแข็งกร้าวดุดันมันเป็นเอกลักษณ์ของวิหกเพลิง ต้องทราบด้วยว่าอสูรแห่งเต๋าสวรรค์มีจำนวนน้อยมาก หากว่าเปรียบเทียบกับเผ่าพันธุ์มังกรแล้ววิหกเพลิงมีจำนวนน้อยกว่ามาก ในปัจจุบันเสวียหญิงเติบโตขึ้นจนมีรูปลักษณ์ที่งดงามในแบบฉบับหญิงสาวโตเต็มวัยต่างไปจากครั้งแรกที่เฉินเซี่ยงได้พบเจอกับนางอย่างยิ่ง พวกเจ้าเจาะจงมาที่ข้าโดยเฉพาะ เสวียหญิงกล่าวห้วนๆด้วยน้ำเสียงเหยียดหยามคิดจริงๆหรือว่าจะเอาชนะข้าได้ เฉินเซี่ยงยังคงจ้องมองร่างเงาสีแดงทั้งสองด้วยเนตรแก่นวิธีอยู่ทุกขณะในตอนนี้เขาไม่อาจรู้ได้เลยว่าเหตุใดเสวียหญิงถึงมีอำนาจพลังที่น่าพรั่นพรึงเช่นนี้แต่เขาเชื่อว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับดินแดนจิตวิญญาณแห่งนี้อย่างแน่นอน หากว่าเป็นข้าล่ะ จู่ๆชายชราผมสีเหลืองปรากฏตัวขึ้นอย่างฉับพลันทำให้เฉินเซี่ยงตกใจอย่างที่สุดเนื่องจากเขาไม่รู้เลยว่าชายชราผมเหลืองปรากฏตัวขึ้นได้อย่างไร ทันทีที่ชายชราผมเหลืองปรากฏตัวขึ้นเสวี่ยหญิงจึงปลดปล่อยคลื่นพลังปราณความร้อนที่รุนแรงทว่าคลื่นพลังปราณนั้นโจมตีไปยังชายชราผมเหลืองและสองปีศาจวิญญาณเท่านั้น กะอีแค่นกน้อยที่ได้รับอำนาจพลังจากวิหกเพลิงตนก่อนเจ้าคิดจริงๆหรือว่าพวกข้าจะรับมือเจ้าไม่ได้ วันนี้ข้าจะกำราบเจ้าเสียชายชราผมเหลืองหัวเราะเสียงลั่น พวกเจ้าเย่อหยิ่งเกินไป ระหว่างที่กล่าวอยู่นั้น นางได้กระชับกระบี่เพลิงพร้อมเข้าประชิดปีศาจวิญญาณตนหนึ่งอย่างฉับพลัน เมื่อเป็นเช่นนั้นย่อมหมายความได้ว่านางมองเห็นปีศาจวิญญาณที่กำลังล่องหน นางมองเห็นข้าหรือไม่ เฉินเซี่ยงนึกสงสัยขึ้นมาทันทีแต่เขามั่นใจว่าชายชราผมเหลืองกับปีศาจวิญญาณทั้งสองตนไม่สามารถมองเห็นตัวเขา ยามนี้เฉินเซี่ยงค่อนข้างมั่นใจว่าชายชราผมเหลืองจะต้องเป็นตระกูลเทพตมตะซึ่งพวกมันมาที่นี่ด้วยเป้าหมายในการจับตัววิหกเพลิงและไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับตัวตนของเขา เฉินเซี่ยงตระหนักว่าต่อให้เขาหาโอกาสเข้าประชิดพวกมันได้แต่การลอบโจมตีของเขาจะไม่เป็นผลแม้ว่าเขาใช้ดาบเก้าชั้นฟ้าโจมตีแล้วก็ตามทีมันเป็นเพราะระดับพลังของเขาอยู่ห่างชั้นจากพวกมันมากเกินไปจนไม่สามารถทะลวงผ่านอำนาจป้องกันของพวกมันได้ อย่างไรก็ตามมันทำให้เขาค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับเสวี่ยหญิงอย่างยิ่งเขาส่งกระแสจิตสอบถามกับต้นไม้จิตวิญญาณว่าเจ้าต้นไม้เจ้าคิดว่าเฉียวหยานและซวงลู่สามารถสร้างความเสียหายให้กับชายชราผมเหลืองได้หรือไม่ ขณะนี้เสวี่ยหญิงเข้าต่อสู้กับปีศาจวิญญาณที่กำลังล่องหนทั้งสองตน ส่วนชายชราผมเหลืองยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเห็นชัดว่ามันมีความมั่นใจจนไม่คิดลงมือด้วยตนเอง ชายชราผมเหลืองแข็งแกร่งไม่น้อยแม้ทั้งสองนางจะผนึกกำลังกันเข้าโจมตีก็อาจจะไม่สามารถสร้างผลกระทบเว้นแต่จะมีบางอย่างทำให้มันเสียสมาธิต้นไม้จิตวิญญาณกล่าว หากว่าข้าสามารถสะกดมันได้สักชั่วขณะการโจมตีของพวกนางจะเป็นผลสำเร็จหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้น หากว่าท่านกับพวกนางประสานงานกันได้อย่างลงตัวโดยที่ท่านสามารถสะกดชายชราผมเหลืองได้ชั่วครู่การสังหารมันก็สมควรไม่มีปัญหาอะไรต้นไม้จิตวิญญาณกล่าว เฉินเซี่ยงเร่งส่งกระแสจิตไปยังเซี่ยเฉียวหยานและหลงซวงลู่นัดแนะให้พวกนางเตรียมพร้อมโจมตีซึ่งเขาได้กำชับกับพวกนางว่าจะต้องจู่โจมอย่างรวดเร็วและรุนแรงที่สุด เซี่ยเฉียวหยานและหลงซวงลู่มีประสบการณ์การต่อสู้มาอย่างโชกโชน ดังนั้นพวกนางจึงมีความมั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จสำหรับการประสานงานกับเฉินเซี่ยงในครั้งนี้พวกนางคิดว่าจะสร้างเป็นการลอบโจมตีที่งดงามได้ เฉินเซี่ยงถ่ายเทพลังเทพเต๋าหยวนและพร้อมกับเหนี่ยวนำพลังจากกฎพลังแห่งเต๋าสวรรค์อย่างลับๆเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดใช้งานกระจกเทพหกวิถี ต้องทราบด้วยว่ากระจกเทพหกวิถีมีข่ายพลังอำนาจผนึกประทับที่ทรงพลังยิ่ง เตรียมพร้อม ขาดคำเฉินเซี่ยงได้ปลดปล่อยอำนาจพลังมิติย้ายกระจกเทพหกวิถีให้ปรากฏใต้ฝ่าเท้าของชายชราผมเหลืองแล้วจึงกระตุ้นกระจกเทพหกวิถีเพื่อเปิดใช้งานข่ายพลังผนึกประทับ ในฉับพลันทันใดเฉินเซี่ยงได้ทะลุมิติเข้าประชิดชายชราผมเหลืองพร้อมกับนำเซี่ยเฉียวหยานและหลงซวงลู่ออกมาจากพระราชวังหยก เมื่อชายชราผมเหลืองตระหนักถึงความผันผวนของพลังมิติจึงตื่นตัวและคอยระวังแต่แล้วมันก็ค้นพบว่าตนเองไม่สามารถขยับร่างกายได้อึดใจต่อมามันจึงแลเห็นเฉินเซี่ยงปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับหญิงงามทั้งสองที่กำลังจู่โจมเข้ามาอย่างฉับพลัน ชั่วพริบตานั้นเองหลงซวงลู่และเซี่ยเฉียวหยานขับเคลื่อนนอพลังเทพเต๋าหยวนนออย่างมหาศาลอย่างพร้อมเพรียงกันแม้ว่ามันจะเป็นอำนาจพลังเพลิงอัคคีและอำนาจพลังวารีน้ำแข็งที่ต่างขั้วแต่มันก็สามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ครั้นจึงพวยพุ่งพุ่งกระแทกเข้าที่หัวของชายชราผมเหลือง ชายชราผมเหลืองตกตะลึงใจหล่นวูบเพราะการโจมตีด้วยพลังเทพเต๋าหยวนของพวกนางสามารถสั่นสะเทือนพลังเทพเต๋าหยวนที่มันพยายามควบแน่นจนกระจัดกระจายได้ระหว่างนั้นเฉินเซี่ยงยังคงควบคุมกระจกเทพหกวิถีให้สะกดร่างของมันเอาไว้ก่อนจะโยนดาบเก้าชั้นฟ้าไปยังหลงซวงลู่ หลงซวงลู่คว้ารับดาบเก้าชั้นฟ้าแล้วจึงตะบันสับลงที่หัวของชายชราผมเหลืองอย่างบ้าคลั่งฉับพลันหัวของมันจึงกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เฉินเซี่ยงนำเตาเทพพิพรังสังสรรค์ออกมาเหนี่ยวนำเอาชิ้นส่วนเหล่านั้นเข้าสู่เตาเทพพิพรังสังสรรค์ มา เฉินเซี่ยงแค่นเสียงด้วยความตื่นเต้นเขาเปิดใช้งานตราประทับเนตรศักดิ์สิทธิ์แห่งเต๋าเพื่อส่งผ่านสิ่งที่เขามองเห็นให้ปรากฏขึ้นในสายตาของหลงซวงลู่และเซี่ยเฉียวหยาน ด้วยวิธีการนี้ทำให้พวกนางสามารถมองเห็นปีศาจวิญญาณที่ล่องหนและเข้าช่วยเหลือในการต่อสู้ของเสวี่ยหญิงได้ พี่สาวซวงลู่เฉินเซี่ยง พวกท่านมาที่นี่ได้อย่างไร เสวี่ยหญิงอุทานขึ้นด้วยความตื่นเต้นและเป็นสุข เมื่อชายชราผมเหลืองตกตายลงความกดดันของนางจึงลดลงไปมาก แม้ว่านางไม่รู้ว่าเซี่ยเฉียวหยานเป็นใครแต่นางตระหนักว่าเซี่ยเฉียวหยานได้ติดตามเฉินเซี่ยงมาจึงเข้าใจได้ทันทีว่าหญิงสาวนางนี้เป็นคนรู้จักของเฉินเซี่ยง ด้วยความช่วยเหลือของเซี่ยเฉียวหยานและหลงซวงลู่ส่งผลให้หญิงงามทั้งสามสามารถปลิดชีพปีศาจวิญญาณทั้งสองจบการต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย เสวี่ยหญิงเจ้าออกมาโดยไม่บอกกล่าวกับพวกเราสักคำพวกเราเป็นห่วงเจ้าแทบแย่ หลงซวงลู่กล่าวขึ้นน้ำเสียงเป็นตำหนิเล็กน้อยระหว่างนั้นนางได้หยิกแก้มของเสวี่ยหญิง ในตอนนั้นข้าไม่ได้สติเท่าไรนักข้าเดินทางมาด้วยความรู้สึกบางอย่างภายหลังข้าได้สัมผัสเข้ากับบางอย่างในที่สุดข้าก็ได้รับมรดกของวิหกเพลิงโบราณ อีกทั้งตัวข้ายังได้สัมผัสถึงบางสิ่งทำให้ข้าโบยบินเข้ามาข้างในนี้จนได้พบกับพวกมันเสวี่ยหญิงกล่าวด้วยความรู้สึกผิดข้าขอโทษที่ทำให้พวกท่านต้องเป็นห่วง เจ้าไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวพลางหัวเราะหน้าตาเจ้าเปลี่ยนไปมากทีเดียวแต่ข้าคิดว่าเจ้างดงามยิ่งขึ้น เจ้าหมายความว่าเมื่อก่อนข้าอัปลักษณ์อย่างนั้นหรือ เสวี่ยหญิงกล่าวยิ้มยิ้มพร้อมกับเดินเข้ามารวมกลุ่ม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ